ภายหลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้ามังระ กษัตริย์หลายพระองค์ต่างแสวงหาความสนับสนุนจากผู้กว้างขวางและมากบารมีผู้นี้ เขามีส่วนสำคัญในการช่วยให้ราชสมบัติตกเป็นของพระเจ้าจิงกูจา หลานของเขาเองตามเจตนาของพระเจ้ามังระ แทนที่จะตกเป็นของพระโอรสคนอื่นๆของพระเจ้าอรองพญาตามพินัยกรรมแรก ต่อมาเขาได้ถูกหลานที่ตัวเองปกป้องระแวงสงสัย จนถูกปลดและเนรเทศไปอยู่ที่เมืองสกาย กระทั่งพระเจ้ามองมองฉวยโอกาสยึดราชสมบัติและขึ้นครองราชย์แทน พระเจ้ามองมองได้แต่งตั้งเขากลับมาเป็นอัครมหาเสนาบดีทว่าหกวันให้หลัง พระเจ้าประดุงก็ได้โค่นล้มมองมองและขึ้นครองราชย์แทน พระเจ้าประดุงได้เรียกเขาให้กลับมารับตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีอีกครั้ง แต่ภายหลังก็ตั้งข้อหาขุนพลเท่าเจนศึกผู้นี้ฐานเป็นกบฏและถูกนำตัวไปประหารในเวลาต่อมา ชื่อแรกเกิดของอาแซวุนกี้คือ มองตา อาแซวุนกี้หรือมองตาเขาเกิดในหุบเขามูห่างจากเมืองอังวะไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือราวร้อยไมล์ในดินแดนซึ่งปัจจุบันคือสเวโบ ในช่วงที่เขาเกิดนั้น ราชวงศ์ตองอูกำลังตกต่ำเนื่องจากปัญหาภายในที่สะสมมาเป็นระยะเวลานาน มองตาเติบโตขึ้นในช่วงที่อำนาจของพระเจ้ามหาธรรมราชาธิบดีถดถอยลงอย่างมาก ในขณะนั้นชาวมณีปุระซึ่งซ่องสุมกำลังกันแถบลุ่มน้ำซีนดาวีนกับแม่น้ำอิราวดีก่อจลาจลไปทั่วทำให้บ้านเมืองของเขาซึ่งอยู่แถวนั้นได้รับผลกระทบไปด้วย ส่วนราชสำนักตองอูก็ไม่สามารถปราบมณีปุระลงได้ทำให้เหล่ากบฏลุกคืบเข้ากวาดล้างชุมชนจับผู้คนเป็นเชลยและปล้นศาสนสถานครั้นพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ชาวมอญในพม่าตอนล่างก็ประกาศไม่ขึ้นกับตองอูและรื้อฟื้นราชอาณาจักรหงสาวดีขึ้นใหม่เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้อำนาจราชวงศ์ตองอูเสื่อมถอยลงกระทั่งทัพมอญหงสาวดีเข้ายึดเมืองอังวะและล้มล้างราชวงศ์ตองอูได้เป็นผลสำเร็จในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า อาแซวุนกี้เป็นแม่ทัพที่พระเจ้ามังระให้ความใส่พระทัยไม่น้อยไปกว่ามังค้องนรธาแม่ทัพอีกนายหนึ่งตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังเป็นราชบุตรมังระอยู่ โดยมักจะติดตามราชบุตรมังระเป็นกองหน้าในแทบทุกสงครามไม่ว่าจะเป็นศึกกับมอญมณีปุระรวมไปถึงกรุงศรีอยุธยา ภายหลังการเสียชีวิตของมังค้องนรธา เมื่อพระเจ้ามังระขึ้นครองราชย์แล้วทำให้อาแซวุนกี้กลายเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญ ผู้มีบทบาทมาก ที่สุดในยุคของพระองค์ พระเจ้ามังระให้ความนับถืออาแซวุนกี้ผู้นี้มาก โดยจะแต่งตั้งให้เขาเป็นแม่ทัพใหญ่ทุกครั้ง ซึ่งอาแซวุนกี้ก็ไม่เคยทำให้พระเจ้ามังระผิดหวังเลย นับตั้งแต่พระองค์มีอายุเพียง สิบห้า ปี จวบจนกระทั่งวาระสุดท้าย ก็ยังปกป้องราชบุตรของพระองค์เป็นอย่างดี นับได้ว่าเป็นแม่ทัพคู่บารมีของพระเจ้ามังระอย่างแท้จริง สมกับราชทินานามที่ตั้งให้แก่เขาว่า มหาเสนาบดีผู้กล้าดุจราชสีห์ สงครามจีนพม่า พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด ถึง สองพันสามร้อยสิบสอง ในการรบกับราชวงศ์ชิงของจีนครั้งนี้ อาแซวุนกี้สามารถสร้างผลงานการรบได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถใช้คนน้อยเอาชนะคนมาก เมื่อเจอกองทัพใดที่แข็งแกร่งก็เลี่ยงไม่ปะทะโดยตรง แต่ล่อให้บุกเข้ามาเรื่อยๆ จากนั้นหาทางตัดเสบียง และสามารถเอาชนะได้ในทุกครั้ง ถึงแม้ต้าชิงจะบุกมาถึงสี่รอบ รวมทหารแล้วมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น นาย แต่ก็ไม่เคยชนะแม่ทัพเท่าผู้นี้ได้เลย ในสงครามครั้งนี้ก่อกำเนิดแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่หลายนาย รวมไปถึงแม่ทัพที่รักษาเมืองกองตน อย่าง บารามินดิน เนเมียวสีหตู รวมถึงเนเมียวสีหบดี ที่กลับจากอยุธยามาช่วยกรุงอังวะได้ทันในการบุกครั้งที่สี่ สุดท้ายเมื่อการต่อสู้ดำเนินมาจนถึงทั้งสองฝ่ายต่างอ่อนล้าเต็มที่ และหาประโยชน์อะไรจากการต่อสู้ที่ยืดเยื้อนี้ไม่ได้ โดยในขณะนั้นกองทัพต้าชิง ได้ถูกกองทัพอังวะล้อมกระหนาบ โดยกองทัพของเนเมียวสีหบดี ที่กลับมาจากพิชิตกรุงศรีอยุธยา อาแซวุนกี้จึงพิจารณาว่าต่อให้ทำลายกองทัพต้าชิงครั้งนี้ไปอีก จักรพรรดิเฉียนหลงก็คงส่งกองทัพมาอีก ดังนั้น อาแซวุนกี้จึงขอเจรจาสงบศึก แม้จะยังไม่ได้รับพระราชานุญาตจากพระเจ้ามังระ และพระเฉียนหลง ก็ตาม สุดท้ายเกิดเป็นสนธิสัญญากองตน แม้ทั้งพระเจ้าอังวะและจักรพรรดิเฉียนหลงจะไม่ทรงพอพระทัยกับการเจรจาโดยพระการของแม่ทัพทั้งสอง แต่เมื่อพิจารณาแล้ว ก็เห็นโทษมากกว่าคุณ จึงไม่ได้ทำโทษร้ายแรงแก่แม่ทัพทั้งสอง หลังจากกลับมาพระเจ้ามังระลงโทษภรรยาของอาแซวุนกี้ ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่ของพระชายาองค์หนึ่งของพระองค์ด้วย ด้วยการให้ยืนตากแดดและทูลหัวด้วยเครื่องบรรณาการจากจีน นอกจากนี้แล้ว อาแซวุนกี้ยังมีศักดิ์เป็นพระสัสุระพ่อตาของพระเจ้าจิงกุจา หมายพิชิตกรุงธนบุรี พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ถึง สองพันสามร้อยสิบเก้า ศึกกรุงธนบุรี ครั้งนี้อาแซวุนกี้วัย เจ็ดสิบสอง ปี ได้เดินทางมาถึงเมืองพิษณุโลกแล้ว แต่ไม่อาจเอาชัยได้โดยง่ายนัก เนื่องจากในขณะนั้นพระเจ้าตากสินได้ส่งพระยาจักรีและพระยาสุรศรีมาป้องกันเมืองพิษณุโลก อันเป็นหัวเมืองใหญ่ด่านสุดท้ายเอาไว้ ซึ่งการต่อสู้ก็เป็นไปด้วยอย่างดุเดือด แม้พญาจักรีจะทรงใช้การแบ่งกำลังทหารคอยดักซุ่มตัดเสบียงอาหารเป็นที่ได้ผลในช่วงแรก แต่ด้วยประสบการณ์ของแม่ทัพเฒ่าผู้นี้ก็ทำให้สามารถรับมือได้ทุกครั้ง เมื่อการรบไม่อาจหักเอาได้ด้วยกำลังอาแซวุนกี้ ก็ได้ใช้แผนเมื่อครั้งสยบกองทัพต้าชิง นั่นคือหลีกเลี่ยงการปะทะกับกองทัพที่แข็งแกร่ง ทำเพียงตึงเอาไว้ และหาทางตัดเสบียงอาหาร กล่าวคือเมื่อเจอกองทัพของพญาจักรี ก็ไม่ส่งทัพใหญ่เข้าไปปะทะด้วยตรงๆ แต่ให้ทหารเข้าปะทะเพื่อตึงไว้เท่านั้น จากนั้นก็แต่งกองโจรคอยดักปล้นเสบียง อาหารและตัดกำลังเสริมที่จะเข้ามาช่วยพิษณุโลก สุดท้ายการรบระหว่างอาแซวุนกี้กับพญาจักรีก็จบลง อาแซวุนกี้สามารถเข้ายึดพิษณุโลกได้แต่ก็ไม่สามารถลุกต่อได้ในทันที ต้องเสียเวลาหาเสบียงอาหารอยู่หลายวัน เนื่องจากพระเจ้าพญาจักรีได้แต่งทัพซุ่มมาตัดเสบียงอาหารแม่ทัพเฒ่าผู้นี้เอาไว้ตลอดการศึก นับเป็นการสู้รบที่อาแซวุนกี้ก็ทั้งแปลกใจและชื่นชมแม่ทัพศัตรูผู้นี้มาก เมื่อพิชิตเมืองพิษณุโลกอันเป็นหัวใจหลักในแผนป้องกันของกรุงธนบุรีได้แล้ว อาแซวุนกี้จึงได้แบ่งกองทัพออกเป็นสามสาย กวาดต้อนผู้คนและเสบียง ไล่บ่าลงมาพร้อมๆกัน ส่วนอาแซวุนกี้เป็นทัพหลวงคอยหนุนทัพต่างๆอีกที ในขณะนี้กองทัพทุกสายพร้อมแล้วที่จะมาบรรจบที่กรุงธนบุรี อีกทางด้านหนึ่งพระเจ้ามังระก็ส่งเนเมียวสีหบดียกทัพเข้ายึดหัวเมืองทางเหนือได้ราบคาบ ส่วนทัพทางใต้ก็สามารถยึดเมืองกุย เมืองปานเอาไว้ได้ แล้วเช่นกัน ทั้งสองทัพเตรียมมุ่งสู่กรุงธนบุรี อีกทางหนึ่ง ขณะนั้นสถานการณ์กรุงธนบุรีวิกฤตมากเนื่องจากหัวเมืองใหญ่เมืองสุดท้ายอย่างพิษณุโลกแตกแล้ว ทั้งทัพใหญ่ของเนเมียศรีหบดีอีกสายก็ตีเชียงใหม่แตกแล้ว อีกทั้งทัพทางใต้ก็ตีมาถึงเมืองเพชรบุรีแล้วเช่นกัน และกำลังไล่บ่าลงมารวมกับทัพของอาแซวุนกี้อีก แต่แล้วเหตุการณ์เหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้นเมื่อมีข่าวด่วนจากกรุงอังวะใจความว่า พระเจ้ามังระเสด็จสวรรคตแล้ว ตามบันทึกในพงศาวดารเล่าว่า อาแซวุนกี้วัยเจ็ดสิบสองปีชื่นชมพระเจ้าพระยาจักรีท่านนี้มาก ที่สามารถมองแผนการของเขาออก และต่อสู้ได้อย่างกล้าหาญ จนเป็นที่น่าเกรงขามของกองทัพพม่า จึงได้เกิดการพักรบหนึ่งวันเพื่อดูตัว เมื่อได้พบอาแซวุนกี้ก็ยิ่งแปลกใจขึ้นอีกไป เพราะแม่ทัพที่ต่อสู้กับเขาอย่างสูสี ยังเป็นเพียงแม่ทัพหนุ่ม จึงได้สรรเสริญพระยาจักรีว่าภายหน้าจะได้เป็นพระมหากษัตริย์ ซึ่งต่อมาพระยาจักรีก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่หนึ่ง และเนินดินที่อาแซวุนกี้ขอดูตัวพระเจ้าพระยาจักรี อยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองพิษณุโลกในปัจจุบัน ในพงศาวดารได้กล่าวไว้อีกว่าอาแซวุนกี้ ได้พูดเชิงตัดพ้อและยกย่องกรุงธนบุรีประมาณว่า พลาดโอกาสครั้งนี้ไป จะหาโอกาสเช่นนี้อีกในภายภาคหน้านั้นยากเสียแล้ว โดยประกาศแก่พวกนายกองทั้งปวงว่า ไทยเดี๋ยวนี้ฝีมือเข้มแข็งนัก ไม่เหมือนไทยแต่ก่อน และเมืองพิษณุโลกเสียครั้งนี้ จะได้เสียเพราะฝีมือทหารแพ้เราทั้งหมดนั้นหาไม่ได้ เพราะเขาอดข้าวขาดเสบียงอาหาร จึงเสียเมือง ก็ใครเล่าซึ่งจะมารบเมืองไทยสืบไปภายภาคหน้า หากเป็นแม่ทัพที่มีสติปัญญาและฝีมือแต่เพียงแค่เสมอเรา หรือต่ำกว่าเรานั้น อย่ามาทำสงครามตีเมืองไทยเลย จะเอาชัยชนะเขาเสียไม่ได้ แม้นฝีมือดีกว่าเรา จึงจะมาทำศึกกับไทยได้ชัยชนะ ยังไม่ทันที่จะได้รบตัดสินแพ้ชนะกัน อาแซวุนกี้ต้องยกทัพกลับอังวะอย่างกระทันหัน เมื่อทางกรุงอังวะแจ้งข่าวพระเจ้ามังระสวรรคต อาแซวุนกี้จึงต้องนำทัพกลับไปปกป้องพระเจ้าจิงกูจาราชบุตร พระเจ้ามังระ เพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวายที่อาจจะมีเนื่องจากอยู่ในช่วงผลัดแผ่นดิน ซึ่งเหล่าบรรดาขุนนางและเสนาอำมาตย์ ต่างแตกออกเป็นพวกๆให้การสนับสนุนเชื้อพระวงศ์และ คนละพระองค์ ส่วนอาแซวุนกี้ ต้องกลับไปปกป้องราชบุตรของพระเจ้ามังระ ที่พระองค์ฝากฝังไว้ ครั้งนั้นอาแซวุนกี้มีคำสั่งให้ม้าเร็วสามหน่วยวิ่งไปบอกกองทัพทั้งสามสายที่ไล่บ่าสู่กรุงธนบุรีว่าให้รีบถอนกำลังทั้งหมดกลับมาทันที แต่ม้าเร็วแจ้งทันแค่สองกองทัพ อีกหนึ่งกองทัพไปไกลแล้ว อาแซวุนกี้จึงมีคำสั่งให้ประหารม้าเร็วหน่วยนั้นเสีย จากนั้นเร่งกองทัพ ทั้งกลางวันกลางคืนกลับสู่กรุงอังวะ ทิ้งกองทัพอีกหนึ่งกองที่เหลือไว้ในกรุงธนบุรีโดยไม่รอ เมื่อพระเจ้าจิงกูจามีตำแหน่งที่มั่นคงแล้ว ได้ทำสิ่งที่ทำให้แม่ทัพในกองแห่งราชวงศ์ โกนบองตกใจเป็นอย่างยิ่ง คือพระองค์ ได้ทำการถอดยศอาแซวุนกี้แม่ทัพคู่บารมีของพระเจ้ามังระ พระบิดาของพระองค์ลง และเนรเทศไปอยู่เมืองสกายทั้งที่แม่ทัพเฒ่าผู้นี้ ยกทัพกลับมาปกป้องตำแหน่ง และรักษาอำนาจในการปกครองสูงสุด ให้แก่พระองค์จนมีความมั่นคง เหตุก็อาจเนื่องมาจากทรงระแวงอาแซวุนกี้ที่มีอำนาจ และบารมีทางการทหารมากเกินไป หรืออีกนัยหนึ่งคือต้องการแสดงพระราชอำนาจให้ผู้คนทั้งแผ่นดินเห็นว่า ใครคือผู้กุมอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน บั้นปลายชีวิต อาแซวุนกี้ ก็เป็นผู้สนับสนุนพระเจ้ามองมอง ให้ทำรัฐประหารพระเจ้าจิงกูจาที่สืบราชสมบัติจากพระราชบิดา เนื่องจากทนเห็นสภาพบ้านเมืองที่เป็นอยู่ไม่ได้ ต่อมาร่วมมือกับพระเจ้าประดุงปราบดาภิเษก พระเจ้าประดุงขึ้นครองราชย์แล้วโปรดให้คืนตำแหน่งแก่อาแซวุนกี้ตามเดิม แต่ไม่ได้ให้อำนาจทางการทหารไว้ ต่อมา ได้ประหารอาแซวุนกี้โดยให้เหตุว่า อาแซวุนกี้ได้สนับสนุนน้องอีกคนของพระเจ้าประดุงยึดอำนาจแต่ไม่สำเร็จ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องพิญญา Story ช่องนี้มีแต่เรื่องเล่า เพื่อเป็นกำลังใจกับผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนได้รับฟังกันนะครับ ผิดพลาดประการใดผมกราบขออภัยเพื่อนๆทุกท่านมาณโอกาสนี้ และฝากรายการ Storyคนดังไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ